สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ FC กัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะพามา ดูวิธีการ ดึงสายนะครับวางสายท่อ PE คนเดียวนะครับคนเดียวก็สามารถทำได้นะครับวิธีการแรกนะครับ วิธีการแรกเราก็แกะ พลาสติกออกนะครับที่เขาห่อหุ้มท่อ PE มานะครับของผมเนี่ยขนาด 20 มิลนะครับ วางในแปลงนี้นะครับแปลง ต้นไม้ป่าแล้วก็ต้นมะพร้าวนะครับ พอแกะเสร็จแล้วนะครับพอแกะถุงพลาสติกเสร็จแล้วแกะ สายรัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ มาทำการผูก เอา พลาสติกที่เขาห่อหุ้มท่อ PE เรานะฮะมามัดในระดับสายตานะครับ สายตาเรานะครับ มัดกับเสาหรือว่ากับอะไรก็ได้ฮะยึด ที่มันแน่นๆนะฮะเป็นต้นไม้เป็นเสากระทู้หรือว่าเป็น อะไรก็ได้ฮะเป็นเหล็กเป็นอะไรก็ได้ยึดที่มันแน่นๆนะครับยึดเอาไว้นะครับ หลังจากนั้นมัดแล้วระยะก็ประมาณสัก4 เมตรนะครับตัดออกมากะประมาณนะครับ 3-4 เมตรนะฮะหลังจากนั้นเราก็คลี่สาย PE ออกนะครับท่อ PE เสร็จแล้วก็ พับนะครับพับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ พับก็ประมาณสักคืบหรือ2คืบก็ได้ครับ พอพับเสร็จแล้วก็เอามามัดติดกับตรงนี้นะครับจากตรงนี้นะฮะ กับสายนี้ที่เรา มัดในระดับสายตานะครับเป็นถุงยางที่เขาห่อหุ้มมานะฮะเป็นยางแผ่นผืนพลาสติกนะครับแผ่นพลาสติกนะฮะ เสร็จแล้วนะฮะมัด พอหักสาย PE เสร็จหักเสร็จแล้วแล้วก็มัดกับสายยางนะฮะเสร็จแล้วก็ลำดับต่อไปนะครับก็เอาเศษถุงนะฮะมามัดกับตัวที่เรางอพับเข้ามานะครับหลังจากนั้นนะครับ มันก็จะมีวงนอกนะครับวงนอกกับวงในนะแต่อันเนี้ยผม ทำวงในนะฮะขี้ในลักษณะของด้านที่ท่อมันอยู่วงในนะฮะ ระยะทางก็นะฮะ200 เมตรนะครับ จากนี้ลงไปสระนะครับ ที่ผมเดินท่อลงไปนะฮะแล้วก็ต้นไม้ป่าที่ผมปลูกนะอันนี้ขุดลงไป นู้นลงไปสระแล้วก็สูบ น้ำเข้านาแปลงนาต่อจากคลิปที่แล้วนะที่ผมสูบน้ำเอาเครื่องตั้งสูบตรงนั้นนะฮะ ยาวมานี่นะครับ ยาวมานี่อันนี้บ่อน้ำนะฮะบ่อบาดาลนะฮะที่เจาะไว้นะครับ6 นิ้วโล4นะครับ ท่อด้านบน6แต่ว่าโหลดด้านล่างไป4นิ้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็วาง submerse 2นิ้วนะครับ อันนี้เป็นลักษณะ airwear นะครับ airwear 45 องศา เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาอัปเดต แล้วก็ทำการ วิธีการทำนะฮะของ airwear 45 องศาให้FC กัลยาณมิตรพี่ๆเพื่อนๆได้รับชมได้ฟังรับฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาแค่อันนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตว่าลักษณะการดึงแล้วมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมให้รับฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ให้ได้รับชมอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมมาคนเดียวนะครับ ไม่มีใครถ่ายให้สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีก่อนครับสวัสดีครับ